โอเค ตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ useful แล้วก็ used Yeah, uh, actually I do the show in both uh, languages, Thai and English. If you are international viewers and you still want to learn English, you still can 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 watch me live, and then you can ask me. If you ask me in English, I'll answer you in English. If you ask me in Thai, I will I will reply to your question in in Thai language. Uh, just because this student uh, this viewer asked me in Thai language, so I'm going to answer that question in Thai language. Okay. อ่าแค่บอกเฉยๆเผื่อว่ามีใครมาเปิดดูแล้วก็แบบไม่เข้าใจเฮ้ยแล้วจะเข้าใจได้ไงสมมติว่าเขาเองก็อยากจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษเหมือนกันเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มีอีกหนึ่งท่านอ่าโอเคจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นสองคำแบบนี้นะฮะมันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่านะเออนะนะโอเคมันควรจะเป็น useful กับ used to used to มันน่าจะเป็นสองคำนี้มากกว่าไม่ใช่ use เฉยๆอ่า useful แปลว่าแปลว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็คือ useful สมมุติว่าเฮ้ยสมมติตัวอย่างจริงเนาะคิดคิดว่าจริงคนเดียวนะตัวอย่างจริงเช่นเช่นบอกว่าเฮ้ยรายการนี้เฮ้ยมีประโยชน์มากเลยอะเรียนรู้แบบสนุกสนุกมีตลกแล้วก็มีสาระบันเทิงเยอะแยะมากมายโอ้โหครูก็หล่อก็แล้วแบบเยอะไปเนาะเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละเอ่อต้องเบรกไว้นิดนึงอ่ะเอ่อ useful อาจจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Hey I think this program is useful คุณจอห์นครับสังเกตนะครับผมว่า this program is useful จำโครงสร้างนั้นได้ไหมครับจำโครงสร้างของเมื่อวานที่บอกไปบอกอะไรนะเอ่อ it is stinking it is smelly เห็นไหมโครงสร้างนี้ไม่ได้หนีไปไหนเลยเห็นไหมครับว่าโครงสร้างแบบนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็คือใช้กันค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยนะฮะสมมุติตัวอย่างนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ This program is useful. I think this program is useful. I think this program is useful. ส่วนคำว่า used to use ed ด้วยนะ used used to ซึ่งแปลว่าเคยเคยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเคยเป็นเคยทำเคยไปนู่นนี่นะฮะตัวอย่างง่ายๆเลยอาจจะบอกว่าสมมุติเป็นนักเรียนเก่าที่นี่เฮ้ยทำไมตัวอย่างทุกอย่างจะเข้าตัวเองหมดก็ไม่ได้สิเราก็ต้องแบบก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างโฆษณาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ่ะเราจะบอกว่าเคยสมมุติว่าเป็นนักเรียนเก่าแล้วก็ตอนนี้ไม่เรียนแล้วแต่ว่าบอกว่าเคยเรียนกับ KruPeeBangL และสนุกมากเลยสมมุติก็จะบอกว่า Hey you know what I used to learn English with KruPeeBangL and that is so fun จริงๆเอาแค่ประโยคนี้ก็พอละไม่ต้องยาวมากขนาดนั้นจะเข้าตัวเองเสมอเอาใหม่นะครับ Hey you know what คืออยากจะบอกให้ให้ได้ให้ให้ให้รู้ว่าไอไอความรู้สึกของประโยคนี้เป็นยังไงบ้าง Hey you know what um I used to learn English with KruPeeBangL and it's so fun.
ประโยคนี้ก็คือว่า uh, I used to learn English with KruPeeBangL. I used to learn English with KruPeeBangL นะครับ ก็คือว่า ประโยคเนี่ยก็คือว่าบอกว่า เอ้ย ก็เคยเรียนภาษาอังกฤษกับ KruPeeBangL แล้วก็มันสนุกมากเลยอะไรเงี้ยนะครับ นั่นคือแปลว่า used to ถึงแม้ว่าจะมันอาจจะว่ามันมาจากคำเดียวกันคือ use เหมือนกัน แต่ว่าสองคำนี้ความหมายคนละอย่างกันเลยเนาะ คือคนละแบบกันเลย เคลียร์ไหมครับ คุณจอห์นเคลียร์ไหม ถ้าเคลียร์กรุณาบอกด้วยเราจะได้ไปต่อ หรือว่าจะอธิบายเพิ่มเติมให้ให้เคลียร์กันมากขึ้นกว่านี้ ว่ายังไงฮะ เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ปะ จบปะ จบปะ ประเด็นนี้จบปะ จบเนาะ โอเค บอกว่าจบ เอ่อ โอเค good อ่ะ ขอปรบมือด้วยสำหรับคำถามนี้จาก มิสเตอร์จอห์นคลิกไลค์ก่อน แล้วเราก็จะปรบมือให้ yeah อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสามารถที่จะส่งคำถามของคุณมาได้ที่ครูพี่บัง KruPeeBangL at hotmail dot com อ่าอีเมลมาก็ได้หรือว่าถามทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า KruPeeBangL ภาษาไทยใน Google แล้วก็เดี๋ยวเขาจะลิงก์ให้เองนะครับว่า Facebook อยู่ตรงไหนนะ